สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ และแล้วเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม โดยประเทศกัมพูชารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับ เมื่อมีการยืนยันออกมาชัดเจนแล้วว่าในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม จะไม่มีการบรรจุกีฬาฟุตซอลในการแข่งขัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับ เพราะว่ากีฬาฟุตซอลถือว่าเป็นกีฬาที่ลุ้นเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทย ส่วนด้านเจ้าภาพเองครับ กัมพูชาก็บอกว่าให้เหตุผลว่าไม่บรรจุกีฬาฟุตซอลนี้ เพราะว่าไม่มีทีมส่งแข่งขัน ทางคณะกรรมการบริหารซีเกมและหัวหน้าสำนักงานมนตรีซีเกมก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ครับ และก็ผลักดันฟุตซอลรวมถึงรักบี้ให้บรรจุ แต่ก็ไม่เป็นผลในครั้งนี้ครับ ทำให้ซีเกมในครั้งนี้ปี สองพันยี่สิบสาม มีการยืนยันแล้วว่าจะมีการแข่งขันใน สามสิบเก้า ชนิดกีฬา และยังมีอีก ห้า ชนิดกีฬาครับ ยังอยู่ในขั้นพิจารณา โดยที่ไม่มีฟุตซอลเกี่ยวข้องครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายจริงครับ ซึ่งไทยของเราสามารถคว้าเหรียญทองมาได้ทั้งทีมชายและทีมหญิงกับซีเกมครั้งที่ผ่านมาที่เวียดนาม ซึ่งภายหลังจากที่มีการประกาศออกมาครับว่าไม่มีฟุตซอลอยู่ในรายการ แฟนฟุตซอลอาเซียนมีการพูดถึงอย่างมากมายครับ บางคนเขาบอกว่าพวกเราชาวอาเซียนรู้สึกเสียใจมากที่กัมพูชาไม่มีโอกาสชนะฟุตซอลและพวกเขาไม่มีโอกาสได้เหรียญแบบนี้ พวกเขาจึงตัดฟุตซอลทิ้ง ทั้งที่ฟุตซอลเป็นกีฬาระดับโลก บางคอมเมนต์ก็มาบอกว่าอะไรเนี่ย ไม่มีฟุตซอล กัมพูชาคุณกำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวไปฟังคอมเมนต์เหล่านั้นพร้อมๆกันครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมนะครับ เมื่อพร้อมแล้วครับ ไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์อาเซียนภายหลังจากที่เจ้าภาพกัมพูชาตัดฟุตซอลออกจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า อย่างที่อินโดนีเซียกล่าวไว้ ตอนนี้ซีเกมเป็นเพียงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดังนั้นอย่าจริงจังกับมันมาก และนั่นคือเหตุผลที่อินโดนีเซียไม่เสนอเป็นเจ้าภาพอีกครั้ง ควรสนใจโอลิมปิกและเอเชียนเกมให้มากขึ้น ประมาณนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันสนใจก็ต่อเมื่อเวียดนามเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกเท่านั้นจริงๆ โอ้โห อันนี้แฟนเวียดนามเห็นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เศร้า เพราะผมและชาวเวียดนามหลายคนอยากดูฟุตซอล แต่ที่เศร้าที่สุดคือประเทศไทย เพราะไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด จึงรู้ว่าฟุตซอลก็เป็นกีฬาที่นิยมของไทยเช่นกัน ใช่เลยครับ แอดก็เสียใจมากๆครับที่ไม่มีฟุตซอล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันเสียใจมากๆสำหรับผมแล้ว ผมอยากเห็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ฟุตซอลในอาเซียน ใช่เลยครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้ามีฟุตซอลอินโดนีเซียเพื่อนของฉันต้องได้เหรียญทองแหมต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียช่วงหลังเขาฟอร์มดีจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากัมพูชารู้การแข่งขัน ประเทศที่ได้แชมป์ฟุตซอลคือประเทศไทย ตอนนี้ไทยน่าจะหาทีมไปอุ่นเครื่องด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้ากัมพูชาไม่มีศักยภาพที่จะเป็นเจ้าภาพก็ควรสละสิทธิ์ออกไป แล้วการพัฒนากีฬาอาเซียนจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เวลาไปเอเชียนเกมโอลิมปิกไม่มีกีฬาประเพณีของแต่ละประเทศในอาเซียนที่จะได้เหรียญเพิ่ม ใช่เลยครับ ต้องตัดกีฬาประเพณีกีฬาพื้นบ้านออกบ้างก็ดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากัมพูชาจัดแบบนี้ อินโดนีเซียจะยอมแพ้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากีฬาฟุตซอลครั้งนี้ประเทศไทยเป็นที่หนึ่งของภูมิภาคเสมอ เพราะฉะนั้นทีมอื่นจะแข่งกับไทยได้ยากแหมแต่ไทยก็ยังอยากให้มีฟุตซอลตลอดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้ามีฟุตซอลก็มีเพียงสามประเทศเท่านั้น ที่จะส่งทีมของพวกเขาเข้าไปแข่งขันและผลลัพธ์จะออกมาก็คือเวียดนามได้ทองแดง อินโดนีเซียได้เหรียญเงิน และทีมชาติไทยได้เหรียญทองทำไมรู้ล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศของฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายจากซีเกมในเวียดนาม เรารู้ว่าซีเกมให้ความสำคัญกับเจ้าภาพ การทำคะแนนของเวียดนามไม่ยุติธรรมเอามากๆสำหรับประเทศที่เผชิญกับเจ้าภาพชาวเวียดนาม และเราได้เรียนรู้อะไรมากมายจากประเทศนี้ อย่างไรก็ตาม เรายังขออภัยสำหรับกีฬายอดนิยมสำหรับประเทศของคุณที่ไม่ได้อยู่ในกีฬาซีเกมในประเทศกัมพูชา ไม่เป็นไรครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าภาพกัมพูชานะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศเจ้าภาพทุกประเทศต้องการที่จะชนะเหรียญรางวัลมากขึ้น โดยการละทิ้งกีฬาจุดอ่อนของพวกเขา และใส่กีฬาดั้งเดิมของพวกเขา เพื่อให้พวกเขาสามารถชนะเหรียญรางวัลมากขึ้น เทรนนี้นะควรหยุดได้แล้ว ผมก็เชียร์ให้หยุดได้แล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทย อินโดนีเซีย และเวียดนาม คงผิดหวังแน่นอนถ้าไม่มีกีฬาฟุตซอลใช่ที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในอินโดนีเซียฟุตซอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนอกจากฟุตบอล โอ้โห แฟนอินโดนีเซียเต็มจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อน ในกัมพูชายังไงเวียดนามก็ยังไม่สามารถชนะเหรียญทองฟุตซอลได้ อ้าว ทำไมเวียดนามพูดอย่างนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ฟุตซอลไม่ใช่กีฬาโอลิมปิกหรือกีฬาเอเชีย พูดอีกก็ถูกอีกครับ แต่อยากให้มีแข่งแค่นั้นเองครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าซีเกมนี้เวียดนามเราจะพยายามจบที่สามหลังจากที่ทีมกัมพูชาและไทยซึ่งประสบความสำเร็จแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมมั่นใจว่าซีเกมครั้งนี้กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพและแย่ที่สุดตั้งแต่ซีเกมมีมา และจะเป็นความอับอายของอาเซียน อ้าว ทำไมพูดถึงเจ้าภาพอย่างนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพราะฟุตซอลกัมพูชาอ่อนมาก แต่จะใส่เข้าไปทำไม ถ้าไม่มีผลประโยชน์สำหรับเจ้าบ้าน แหมแต่ผมก็อยากให้มีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลายคนวิจารณ์เจ้าภาพกัมพูชา คุณควรให้แรงจูงใจไม่ใช่ดูถูกเจ้าภาพจัดงาน ท่านต่อมาบอกว่าไม่มีประโยชน์ใดในส่วนของกัมพูชาที่จะจัดกีฬาประเภทนี้ เพราะพวกเขาไม่สามารถเล่นฟุตซอลได้ ก็ค่อยๆพัฒนาไปได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพูดตามตรงฟุตซอลไม่นิยมในกัมพูชา เราจะคัดเลือกที่มีศักยภาพในการแข่งขัน โดยเฉพาะเกมที่เราสามารถชนะเหรียญรางวัลได้ ฟุตบอลเป็นหนึ่งในทั้งหมดที่เราคาดหวังไว้ และจะบรรลุผลการแข่งขันที่ต้องการในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม อย่างนี้มันแน่นอนครับ ฟุตบอลครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราไม่เล่นฟุตซอล เพราะเรารู้ผลอยู่แล้ว ไม่มีทางชนะได้เหรียญทอง ถ้าเราเล่นมันก็แค่ได้ประสบการณ์ แต่ประสบการณ์ก็ทำให้เราพัฒนาได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ควรถามตัวแทนประเทศของคุณว่าทำไม พวกเขาถึงเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ตั้งแต่พวกเขาไปกัมพูชาและทำการประชุมจำนวนมาก ผู้ดีก็ถูกครับเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมซีเกมถึงเป็นเรื่องตลก ต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าซีเกมจากปีต่อปีเป็นซีเกมที่ไม่น่าดึงดูดมากๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอินโดนีเซียไม่จริงจังเกินในซีเกมครับ อินโดนีเซียครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซีเกมถูกสร้างขึ้นเพื่อนำประเทศในภูมิภาคมารวมตัวกัน แต่บางประเทศมองว่ามันไม่มีประโยชน์ ทำไมถึงมองอย่างนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ เมื่อคุณเป็นเจ้าภาพซีเกม แต่ตอนนี้ถึงตาของเราแล้วในเงื่อนไขของเจ้าภาพ ดังนั้นคุณควรจะเงียบปากซะ โอ้โห แรงอยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาว่าในฐานะคนกัมพูชา ผมอยากจะบอกว่าอย่าไปคาดหวังกับซีเกมครั้งนี้มากนัก เราสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และแม้แต่เมืองเพื่อเป็นเจ้าภาพซีเกม แต่อย่างไรก็ตามสหพันธ์รัฐของเราขาดพื้นฐานและทักษะความคิดสร้างสรรค์ ไม่เป็นไรนะครับ สู้ๆนะครับ และคอมเมนต์สุดท้ายครับ บอกว่ายินดีต้อนรับสู่กัมพูชา ยินดีต้อนรับสู่ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์แฟนฟุตบอลแฟนฟุตซอลอาเซียน ที่พูดถึงการตัดฟุตซอลออกจากการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่เจ้าภาพกัมพูชาได้ตัดกีฬาชนิดนี้ออกไป อย่างไรผมขอเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาฟุตซอลทั้งชายและหญิงของเรานะครับ ทัพนักกีฬาฟุตซอลสู้ๆสู้ต่อไปนะครับ แล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ